เนื้อเสือร้องไห้สดๆแบบนี้นะครับ ก็จะลงแค่เกลือก็พอ ให้พอมีรสชาติ จะไม่ลงซอสหรือว่ารสชาติอย่างอื่นเลยนะครับ รวมถึงพริกไทยดำก็จะไม่ลงด้วยนะครับ เราจะได้กลิ่นไอของเนื้อชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเสือสดๆแดงๆเด้งๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันแบบนี้เลย วันนี้มีแค่มันอ่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังเชฟชาติจะโทรไปจองมันแข็งมาทำคลิปให้ FC ได้รับชมกันครับ ย่างเนื้อรอบละ1นาทีครึ่งถึง2นาที ความฉ่ำเลือกได้ตามชอบ กลิ่นหอมตลบอบอวนจนน้องแมวต้องเดินวนหลายรอบเลยนะครับ เราจะกลับเนื้อของเราอยู่ที่2รอบนะครับ ความสุกเลือกได้ตามชอบ แล้วก็กลับกันอีกรอบนะฮะ ขวางลายนิดนึงนะฮะ ข้อดีของการใช้กระทะกิวก็คือ เราไม่ต้องกลัวที่แบบจะมีไฟท่วมไฟลุกทำให้เนื้อเราไหม้นะครับ นี่นะฮะ เนื้อเสือร้องไห้ย่างฉ่ำๆแบบนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมสังเกตดูเลยนะครับ เลือดซิบๆแบบนี้อร่อยมากๆความสุกตามชอบนะครับท่านผู้ชมเลือกได้ตามชอบเลย จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บมากๆ วันนี้เชฟชาติจิ้มกับแจ่วขมนะครับ ส่วนตัวมันเสือนี่นะครับเป็นมันอ่อนนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะหนึบๆเลย จิ้มกับแจ่วขมแซ่บๆหรือว่าท่านผู้ชมไม่ชอบแจ่วขมก็เป็นแจ่วมะนาวก็ได้นะครับ เชฟชาติทำคลิปไว้ให้ชมหมดแล้วนะครับ ก็ฝากลองนำไปทำทานกันดู